ว่าหลายคนที่เขาเป็นมะเร็งปอดอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
เขาก็ไม่ได้สูบบุหรี่เหมือนกันแต่เนี่ยแหละมาเจอ
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ครับผม
อืมแล้วสิ่งที่เราจะป้องกันได้ณตอนนี้ก็คืออ่ะเครื่องฟอกอากาศ
ก็อากาศ
ในบ้านในรถในที่ทำงานใส่แมส
ครับ แล้วก็ถ้าไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้าน
สถานีคนป่วยวันนี้เราจะมาพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
ที่ตอนนี้พี่ก็เริ่มระวงระแวงเพราะว่า เริ่มไอ
เริ่มไอ
อ่าลูกสาวก็เริ่มไอ ทีนี้อยากจะคุยกับเราในฐานะผู้ที่น่าจะหาข้อมูลแล้ว
<laughs> ผมคือผมหาข้อมูลมาบางคนต้องสงสัยนะว่าไอ
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมาจากไหน
เออ
จริงๆแล้วมันก็คือมาจาก มาจากรถยนต์นี่แหละครับแล้วก็มาจากการเผา
หรอแล้วทำไมจะมาเฉพาะช่วงหน้าหน้าหนาวทำไมมาเฉพาะช่วงปลายปี
โรงงานต่างๆคือคือช่วงหน้าหนาวครับพี่พี่ว่ารู้จักลมว่าวไหมครับ
อ่าเราเล่นว่าวเออ
ลมว่าวเนี่ยคนจะเล่นว่าวช่วงหน้าร้อนเพราะว่าลมลมมันจะแรง
เออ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 ลมโฟลว์ลมมันแรงอืม
แต่หน้าหนาวเนี่ยมันไม่มีลมอย่างนั้น
อ๋อ
ใช่ครับลมมันค่อนข้างที่จะวนวนวนอยู่ใน
อือฮึอือฮึ
อยู่อยู่อยู่ไม่ได้พัดออกไปครับผมปกติมันต้องพัดออกพัดออกก็ฝุ่นมันก็จะออกไป
อืม อืม อืม
แต่ที่สำคัญก็คือ ต้นเหตุมันก็คือเผาแล้วก็
อืม
รถรถดีเซลพี่
รถดีเซล
รถดีเซลซึ่งปกติรถที่เป็นรถ
ควันดำๆใช่ไหม
ใช่ครับปกติรถน้ำมันดีเซลเนี่ยเขาจะมีระบบหนึ่งเรียกว่าระบบ อี จี อาร์
อืม
ระบบนี้มันคือการเผาควัน
อืม
คือพอควันออกมาแล้วแล้วเขาเอามาเผาควันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้อากาศที่ออกไปเนี่ยบริสุทธิ์โดยผ่านมาตรฐาน
อ่า อืม
Euro ไฟว์ ของยุโรปนะครับผมซึ่งจะทำให้ไม่มีพีเอ็มสองจุดห้า
อืม อืม ข้อมูลมันแน่นว่ะฮะอ่ะอ่ะแล้วก็
แต่ มันแต่ว่าคนที่เขาทำพวก เรียกว่ากระบะแรงอะกระบะ
อืมสายซิ่งสายซิ่ง
สายซิ่งสายพ่นหมึกอะไรพวกนี้เขาก็จะไปอุดตัว
อืมอ่าอ่า
อี จี อาร์ เนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้ควันเนี้ยมันย้อนกลับไปเผาอีกเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันทำให้เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยโทรมไว
อ่า อ๋อ
แต่เครื่องยนต์เขาอ่ะก็ใสดีแหละครับแต่ปอดของคนอื่นเนี่ย
อืม แปลว่ารถตัวเองแรงเนี่ยแต่ว่าส่งผลกับ
กับ ใช่
สังคมนะส่งผลต่อมลพิษนะ
ใช่ครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ซึ่งผมก็ไม่ได้โทษเขาโดยตรงแต่
อืม
แต่ก็ อ่าคนที่เผาเผาขยะก็เหมือนกันนะครับมันจะมีแอปหนึ่งอะผมเข้าไปดูมันจะมีรูปเปลวไฟเยอะมาก
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้ก็คือการเผา
อืม
หรืออาจจะเป็นไฟป่าที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนเหมือนที่เอ่อ
อ๋อ
แอล เอ อะไรอย่างนั้นนะครับผมมันก็ทำให้เกิด
อือหืออือหือ
พี เอ็ม สองจุดห้า ลบ
สองส่วนเหรอมีการก่อสร้างเกี่ยวไหม
การก่อสร้างอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะฝุ่นน่าจะใช่ด้วยครับฝุ่นจากการก่อสร้าง
อืม อืมอืมทีนี้ไอไอฝุ่น
ใช่ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าน่ะอ่ะเรารู้สาเหตุแล้วนะว่ามาจากจุดไหนบ้างแล้วก็จะมาหนักๆเลยอะช่วงของอากาศเย็นๆเนี่ยแหละปลายปีแบบนี้
ครับ
นะคะหรือต้นปีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าหากว่าพอมันมันเยอะแล้วอ่ะเราจะเอาตัวรอดยังไงอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่จำเป็นที่จะต้อง ใช้รถที่สามารถฟอกอากาศในรถได้ความที่พี่แพ้หนัก
อืม ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะลงทุนซื้อรถสักคันก็จะต้องเฮ้ยสามารถฟอกในรถได้อะไรเงี้ยเพราะลูกเราก็ยังเล็กเนอะรวมถึงในห้องอ่ะในเครื่องฟอกก็คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการแก้สถานการณ์ไปก่อน
อืม
เนาะแต่ปกติออกจากรถเราต้องใส่แมสใส่อะไรทีนี้พี่เป็นคนที่อยากได้ออกซิเจนไง
ครับ
พอบางครั้งใส่แมสแล้วรู้สึกว่ามันมันมันได้รับออกซิเจนเพียงพอ
ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมคะทีนี้อยากจะคุยกับดาวุฒหน่อยว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยถ้าหากว่าเราแบบ เราจะเราจะแพ้ฝุ่นจาก พี เอ็ม ได้ไหมแล้วเราเคยเป็นไหม
อุ้ยเคยเคยครับเป็นเป็นตลอดเลยครับแล้วตอนนี้ก็เป็นอยู่เมื่อวานนี้ผมไปงานสะพานพระรามสิบผมดูแล้วก็ยอมอ่ะเนาะร้อยห้าสิบห้าอยากอยากจะไปถ่ายรูปสวยๆ
อืม อืม
พี เอ็ม ร้อยห้าสิบห้า
พีเอ็ม ร้อยสิบห้าร้อยห้าสิบห้าเออ
ใช่ครับมันสีส้มอ่าร้อยสี่สิบเก้าครับมันสีส้มละก็จะแดงละ
เออ อ่าอ่าอ่า
ก็คือแต่ก็ต้องใส่แมสนะครับแมสก็เป็นพวก เอ็น เก้าสิบห้า พวกเนี้ยมันก็จะช่วย
หายใจไม่ออกเลยอ่ะ
เพราะมันกรองค่อนข้างละเอียดใช่ครับ
อ่าแต่กรองละเอียดจริงอืม
ครับแต่ว่าเวลาเราเดินขึ้นสะพานเหนื่อยบางครั้งออกซิเจนมันไม่พอเราก็ต้อง
อืม
เปิดหน้ากากเหมือนกันมันก็ทำให้ผมมาไอครับผมแล้วก็
อ่า
ไอ พีเอ็ม
อ่า
สองจุดห้า จะบอกว่ามันเล็กมาก
อืม
แทนที่มันยิ่งเล็กมันจะยิ่งเออดูไม่น่ากลัวแต่จริงๆแล้วยิ่งเล็กยิ่งแย่เพราะว่ามันเข้าไปถึงระดับเซลล์ของเราได้เลยครับก็คือ
ไอ้ขนจมูกไม่สามารถกรองได้นะ
ไม่ได้ครับแม้แต่ปอดเองมันก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วก็เอาไป
เออ อืม
<laughs> เรียกว่าแย่เลยครับผม
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือแย่แย่มากๆครับ
ทำให้ปอดเรา ทำงานหนักด้วยแบบนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่
ครับ
หนักกว่าด้วยป่ะคะ
ครับเพราะว่าหลายคนที่เขาเป็นมะเร็งปอดอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่ได้สูบบุหรี่เหมือนกันแต่เนี่ยแหละมาเจอ
อืม อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ครับผม
อืมแล้วสิ่งที่เราจะป้องกันได้ณตอนนี้ก็คืออ่ะเครื่องฟอกอากาศ
ก็อากาศ
ในบ้านในรถ ในที่ทำงานใส่แมส
ครับ แล้วก็ถ้าไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านครับออกกำลังกายก็อาจจะออกอยู่ในบ้านอาจจะซื้อลู่วิ่งมาอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ่า อืม ให้ปลอดภัยที่สุดอย่าไปอย่าไปเผชิญอากาศข้างนอกนะคะแล้วสำหรับคนเป็นสิวอ่ะมันพลาดไม่ได้เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนเป็นสิว
ครับผม อืมครับ
สิ่งหนึ่งก็คือเอ่อบางคนก็เป็นแพ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยก็คือจะเป็นผื่นเป็นอะไรแบบเนี้ย
โอ้เป็นเป็นครับ
เป็นใช่ไหม
ตาแดงด้วยบางครั้งผมแบบตาแดง
เออก็จะต้องแบบว่าถ้าคนเป็นสิวนะอาจจะลงทุนเรื่องของน้ำดื่มที่สะอาดสะอาดหน่อยแล้วก็ล้างหน้าสำหรับพี่นะแล้วก็อย่าใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดก็คือแบบต้องใช้แบบทิชชู่ดีๆเลยเช็ดหน้าก็จะช่วยลดอาการผื่นจุดนี้ได้เหมือนกันอันนี้ฝากไว้ฝากไว้สำหรับพี่ผู้แพ้
อืม อ๋อ อืม ครับผม
พีเอ็ม สองจุดห้า อย่างรุนแรงเหมือนกัน
ครับแต่ผมมีอยู่อย่างนึงคือผมผมทานไอ้แบคแท็กซี่ของของบริษัทเรานี่แหละ
อืม
มันทำให้ผมไม่ฟืดฟัดไม่อะไรมากเพราะว่าปกติแล้วเจอ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้าผมจะแบบบางทีภูมิแพ้มันจะแบบมาหนักมากแต่อันนี้ช่วยได้
เป็นเพราะว่าเจ้าสารไทโมคิวโนนอะหรือว่าเอ่อที่อยู่ใน black cumin อะฮับบะตุสเซาดะห์เนี่ยมันมีการลดการอักเสบ
ขนาดเสพ
อย่างแบบค่าค่าลดการอักเสบเขาสูงมาก
ครับ
แล้วก็เจ้า black cumin seed oil มันยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย
ครับ
อันนี้อันนี้ได้ทานอยู่เนาะ
ครับทานตลอดเลยครับ
เออช่วยได้มาก
ที่สำคัญผมพอเป็นพนักงานก็ทานฟรีครับก็เลย
ๆอ๋อได้ส่งส่วนลด แบบนั้นนะคะยิ่งทีมคอนเทนต์นี่สามารถได้ทานฟรีเพราะว่าเป็นเป็น
ครับผม เบิกตลอด
ของที่เอามาใช้ออกกอง นะพูดกันไปแล้วก็ยิ้มถึงว่าสุขภาพเขาแกดีนะ สุขภาพพวกแกดีนะ
ดีดีครับ
กินของออฟฟิศหมดเลยนี่พี่จับอันไหนนี่คือหมดเกลี้ยงเลยนะเอาจริงนี่อ่ะ ว่าอันนี้ยังเหลืออยู่ขอบคุณนะลูกขอบคุณยังเหลือนะเอออันนี้อันนี้ก็ตัวใหม่ของของกูเวตที่กำลังจะเข้ามาอ่ะก็
ดีเลยครับ
PM สองจุดห้า ก็ระวังตัวกันด้วยยังไงก็อย่าลืมเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็ลดการอักเสบด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม